จุดเราจุดเราได้เปรียบสุดแล้วเพราะอะไรเจฟก็รู้ไอ้สองไอ้สองไอ้ซ้ายไอ้ไอ้ซ้ายล่างกับขวากับไอ้ด้านบนน่ะมองหน้ากันไม่ถูกโฉลกกันแล้วของเรามันแค่ทางผ่านตรง
มันตรง เออ ในอย่างหนึ่งของเราอ่ะมันจูไม่ได้เฮียเห็นปะของเรามีข้อดีสุดเลยพอจูไม่ได้นั่นแหละข้อดีมาก
ของเรามีเฉียงๆนะ อืมข้อเสียไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าวไอ้เฮียจูมันมีข้อดีนะว่าถ้าศัตรูบุกบ้านเราอ่ะแต่ถ้าเราไปบุกบ้านศัตรูอ่ะอันนี้ข้อดีเรา <laughs> แต่ถ้ามันบุกบ้านอันนี้ข้อเสียเรา
นั่นแหละ
<laughs> มันเป็นดาบสองคมอ่ะ
บันเทิงแถมคือถ้าศัตรูบุกไม่ได้ก็จบเหบ้านเรา
เออ
เกาะสองเกาะอยู่ใกล้กัน
เอ๊ะทำไมเมื่อกี้กูเห็นนั่นไงสัตว์เปิดมาก็ออกแล้วเอ๊ะ
อาชิรุกับหมา
เอามันฟ้า เจ้าแคว
เข้ามากวนตี
อะไรวะสัตว์เดี๋ยวกูรอบนี้กูสร้างเรือหนึ่งสองสาม
เหี้ยกูตกแมปอีกแล้วไอ้เหี้ย
มาสีเหลือมันออก
เจฟไอ้เหี้ย
เจ๊พี่อะไรวะ
ดีแล้วเพราะมันตีซื้อเวลาให้กูได้หน่อย
<laughs>
ไอ้คือไอ้รอบที่แล้วเรามันมีข้อดีอยู่ตรงเรื่องสี
เออ
เราแล้วเรามีข้อดีอยู่คือเรื่องสีของเราเว้ย
อ่าฮะ
สีสีฟ้าเนียนกับน้ำสีเขียวเนียนกับบก
ใช่รอบนี้แม่งสีเฮียแล้วบ้างวะ
เด่นเด่นเลยเหี้ยม่วงดำอ่ะสีของพระเอกเลยอ่ะพระเอกพระเอกพระเอกตัวร้าย
โอ้โห
พระร้ายอ่ะ
ทีมมา L I M Solo กูตกใจเฮียปรากฏไม่บอกว่าทีมเฮียเลย นะ
I am Solo แม่งโคตรเบื่อแม่งโคตรเบื่อเลย เสียใจด้วยเนี่ยไอชิบหายเจ๊ถ้าเราไม่ส่งถ้าเราไม่ส่งการทูตไปเราจะชิบหายกันนะเพื่อน
เออเขาบอกว่า
เจ๊เป็นทูตดิ
ไอสัตว์ภาษาอังกฤษกูยิ่งเฮียอยู่
กูรู้พวกมึงต้องการอะไร
เขาพูดน่ากลัว
พวกมึงทุกคนต้องการอะไรโอ้ no so เบอร์
โซเบอร์
แต่งอยู่ทำเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาแหละเชื่อกูดิ
แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนแต่ที่รู้ตอนนี้เราน่าจะเป็นเป้าสายตาแล้วเพราะเราทำอะไรเร็วมาก
อืมน่าสนใจดีดี อ้า
เป็นเหี้ยอะไรเอ้ยมีโฮเวอร์คราฟแล้วหนึ่งคน
โอ้ชิบหายแล้วอ่า
สันติพิมพ์เจฟพิมพ์ไปที่ภาษาไทยเลยสันติ
สันติพอง
<laughs> พิมพ์ไปเลยอ่ะ
ว่ามึงสันติ
อยู่อย่างสันติ
สันติเงินกูก็ไม่เงินกูก็ไม่ค่อยสันติเท่าไหร่อะตอนนี้ <laughs> จน
ที่เน็ตดี
มึงต้องวางซับเร็วกว่ากูไม่ใช่เหรอ
เน็ตกูค่อนข้างกากเลยว่ะเอาได้ป่ะคนปิงสี่พันตลอดเวลาวะ
<laughs> โอ้โหมึงสร้างท่าเรือนี่กูงงมาก ถ้าเราไม่มีบาแลกเราจะตายกันหมดนะอ่ะ
อะไรมันสร้างไง มันมีบาแลกแล้วเหรอ
ไม่แค่บอกเฉยๆว่าถ้าเราไม่มีบาแลกกันเราจะตายกันหมดเหมือนรอบเลยรอบที่แล้วที่เกือบตายเพราะไม่มีบาแลกอ่ะ
ใครต้องเป็นฝ่ายสร้างกูเหรอ
มึงอาจจะต้องเป็นคนสร้างซับเยอะชิบหาย
งั้นเราลองสลับตำแหน่งกันเล่นไหมรอบที่แล้วเจฟแม่งเป็นทัพบกใช่ไหม ไม่ดีกูอยากเป็นทัพเรือเหมือนเดิมไอ้เหี้ยแม่งสบาย
ไอ้เหี้ยดูแม่งพูด
ไอ้เหี้ยเล่นเล่นทัพบกไม่ได้แม่งเด็ดกาก
แย่ว่ะ
กูพูดจริงนะเว้ยไม่ใช่ว่ากูไม่อยากเล่นทัพบกนะเว้ย
ตอนนี้ถ้ากูเปิดสีมันจะร่วมมือกันทีมมึงคิดว่าเป็นงั้นไหม
นั่นแหละอย่าหาเปิดแหลกเบอร์เจฟฟังเรานะเพื่อน
อะไร
ตอนเนี้ยไอ้สองทีมเนี้ยโอกาสไม่ตีกันสูงมาก
เออซึ่งเราอ่ะ
เพราะงั้น เราต้องเป็นฝ่ายเปิดเว้ย
เปิดที่ไรแพ้ทุกรอบอะนะไอ้เหี้ย
เจฟมึงฟังกูกูมีแผนละ
แผนเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวกูจะทำกองเรืออย่างน้อย battleship อะกูอะอ่ะถ้ากูได้ battleship มึงทำมึงทำเดี๋ยวกูทำ barrack ให้โอเคไหม
เจ๋งเลย
แล้วรอให้กูได้ battleship อะสองลำ
นั่นแหละคือความชิบหายไป
แล้วมึงอะทำเฮฝูง heavy
นั่นแหละอ่า
อ่ะชิบหายแล้วเจฟไป เจฟ
แล้ว เราต้อง
กูขอจากบ้านแดนไกลไปก่อนนะเพื่อน
<laughs> รีบบุกกันเลยทีเดียว แหละคือความชิบหาย
โชคดีเพื่อนฝากดูแลฝั่งขวาด้วย
พ่อมึงตาย
ก่อนที่มัน ก่อนที่มันจะยึดครองเราต้องรีบไปยึด
เราต้องคิดก่อนมาสินะ
เอ้ยแต่กูว่าไม่น่ารุ่งว่ะเจฟ กูว่าไม่น่ารุ่งมันโง่คราฟว่ะ
ตอนนี้มีสองอย่างว่าจะรุ่งกับร่วงอ่ะ
กูว่าร่วงกูว่าร่วงเปลี่ยนใจแล้ว
เนี่ย แล้วโอเวอร์คาร์มันมาแล้วมันคิดเหมือนเราเลย
ปล่อยปล่อยไป ปล่อยไปปล่อยไปกูรู้ไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ชนะ
เฮ้ยมันหยุดว่ะโอ้โหโอเวอร์คาร์สองลำเพราะว่ามึงตาย
ไอ้สัตว์กูรู้แล้วแม่งจะบุกเข้าบ้านเรา
ซึ่งตอนเนี้ยสิ่งที่เราควรมีก็คือ barrack
ปัญหาคือเราไม่มีนี่สิ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเอาไว้ดีกว่าแล้วฝั่งแม่งแม่งคนหลอนอย่างหนึ่งนะเว้ย skin ไม่ค่อยมีไอ้เหี้ยหลอนไอ้พวกไม่มี skin แม่งหลอนสัตว์โอ้โหมันเข้าไปแล้ว
เราโดนเราโดนแล้วเราโดนเราโดนเราโดนมหาอำนาจเล่นละเจฟ
มันได้เปลี่ยนเรื่องทรัพยากรละโอ้โหแล้วแม่งสบายด้วยมันสามารถสร้างฐานตรงนั้นได้ด้วยนะมึงดูดิ
งั้นเราต้องมายึดตรงนี้เจฟ เห็นแบบปะ
<laughs> ทำได้ปะล่ะ <laughs> บ้าแม่งเลยนะ
อ่าเราต้องมีเรือเราต้องมีเรือกันบ้านสักสองลำก่อน
ตอนนี้ก็คือเราไม่มีเหี้ยอะไรเลย
นั่นแหละปัญหาอย่างน้อยได้แบทมาสักหนึ่งลำอ่ะมึงทำกองกำลังทหารไปอ่ะ
ไม่มีเงิน
ตอนนี้มึงต้องเล่นบกแล้วกูต้องเล่นเรือเพราะตังกูเร็วกว่า
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีเงินโคตรแซด
กี่บาทต่อนาทีวะ
แปดสิบห้า
กูร้อยหนึ่งไม่ดิมึงกำลังสร้างตอนนี้มึงแปด
ก็ก็สภาพก็จะกลายเป็นร้อยไง
อ่าร้อยหนึ่งแล้ว
อาห้าออยนี่เองกูตกใจนึกว่า transport
กูก็ตกใจไอ้เหี้ย
เอ้ยมันวางเป็น power plant กันทั้งหลายเลยวะเงินมันไม่ได้นำเราอะเนี่ยจริงๆแล้ว
ใช่มัน มันนำเราแค่ยี่สิบ
นิดเดียวเอง
ไม่ไม่ไม่ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งของเราเป็นนิวเคลียร์หมดไปดูฝั่งนู้นกันฝั่งนี้
<laughs> ฝั่งนู้นก็ power หมดเพื่อนเราเราเงินก็พอๆกันนะ
เออเงินพอๆกันเลยนี่หว่า
ดีแล้วที่เราวางนิวเคลียร์ได้เปรียบระยะยาวเอาเป็นว่าถ้าเราไปทำลายบ้านมันได้อะถือว่าคุ้มนะเว้ย
ท่านแน่ ก็ว่าอยู่ทำไมมันทำอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยว Battleship ลำแรกจะออกภายในอีกหนึ่งนาที
เราต้องเปิดสงครามก่อนมันแล้วสินะ
เราอะต้องต้องเอาเรือไปคุมน่านน้ำแล้วน่านน้ำตาตรงกลางอะพอไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ถ้าเอาเรือออกมามันก็จมเรือตาม
น่า ไม่ได้ไง อ่าโอ้ยแม่งสร้างท่าเรือสองอัน
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละกูที่กูกังวลคือถ้ากูออกไปกันปุ๊บอะมันจะสแปมเรือมาโจมตีเราก่อน
เออมันสแปมได้เลยไงมันมีสองจุดแล้ว
ใช่เท่ากับว่าถ้ากูได้ Battleship ไปสองลำอะกูอะต้องไปทำลายก่อนเลยเพราะงั้นอะเจฟ
เจ็บแล้ววะ
โชคดีนะเพื่อน
เออ
นั่นแหละกูต้องทำลายท่าเรือแรกให้ได้ท่าเรือที่สองท่าเรือสีแดงเป็นไงช่างแม่งก่อน
อ่าฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ต้องมี barrack ถ้ามี barrack ที่บ้านก็คือเรา win ไว้เพื่อน
ใช่
รอแป๊บเฮ้ยมันยิงอะไรกัน
หายแล้วชิบหายแล้ว stop กู stop Battleship ได้ป่าวะ
โอ้โหมาเล่นเอาซับบ้านแม่งเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย Battleship มันก็มาแล้ว
อ่าที่ผ่านแล้วเอ้ยเฮีย battleship พ่อมึงรวยยังวะ
ดูไว้ดิเหี้ยตอนนี้การเงินเรามันนำเราแล้วเพราะงั้นต้องเล่นบกแล้วต้องเล่นบกต้องเล่นบกเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำ
อือฮึ
barrack ให้มีให้ยี่สิบป่ะไม่ต้อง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 ให้ไม่ต้องให้
มี โอเค หนึ่งอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปบีเงินอยู่เจ็ดสิบบวกน้ำมันอีกสามจุดรวมเป็นร้อยหนึ่งก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่
เก็บไว้ทำฐาน
เราเยอะกว่ามันนิดนึง barrack มายังครับ
แป๊บนึงนึงใกล้ได้ละไอ้ห้าบาท
เยี่ยมเลย โอ้ยโอ้ย
มามากูวางกูวางไว้เกาะกลางนะ
เอาเลย ตรงกลางเลยครับ ริมริมชิดริมเลยครับ นั่นแหละสวยการบ้านได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันอยู่กันบ้านเหมือนกันมันอยู่กันบ้านเหมือนกันไอ้เหี้ยท่าเรือแม่งมีอีกแล้วอ๋อของสีฟ้า
อย่าทำกูหลอนไอ้เหี้ย กูว่ากูเล่น hovercraft ไป
เราอะชอบเสียเปรียบตรงที่เราไม่ค่อยมี hovercraft กัน
กูรอบนี้เรามีแล้ว แล้วเราก็มีสิ่งที่เรียกว่า anti soldier แล้วทำไมมึงไปยืนอยู่ตรงนั้นล่ะไอ้เหี้ย hovercraft
ก็ดูมันดิ
hovercraft ที่โดน land water mine ได้ป่าวะลืมแล้ว
ไม่รู้ไม่น่าได้นะ หรือเปล่า
กูจำไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยแบทสองลำแล้ว
สนใจเปิดศึกมันเปล่า
ต้องดูว่ะถ้ามันถ้ามันบุกกูต้องเก็บตังค์ไว้ทำแบทตรงเนี้ยไปทำ landmine แทน
อือฮึ เฮ้ยเสียงอะไรโจมตีอะ พ่อมึงตายไอ้เหี้ยมันต้องชิปสามลำ
โอ้โหไอ้เหี้ย
รวยสัตว์รวยสัตว์สัตว์
มันไม่ได้รวยมันสามัคคีกันถ้าว่าตอนนี้ทางบกมันอ่อนแอเว้ย
ละ เราต้องบุกทางบกให้ได้ แต่ประเด็นคือทำยังไง
ไอ้เหี้ยกูต้องเอาเสี่ยงเอาเงินตั้งแลนด์มามาทำ Battleship อีกว่ะต้องยอมรับความเสี่ยงว่ะ
กูต้องสร้างเรือแล้วสินะ
ไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างกูคุมกูคุมเองกูคุมเองมึงสร้างแค่ transport แล้วมึงไปบุกบุกพอตอนนี้มันไม่มีบก
ต้องเอาอะไรไปแทงทหารอีก สนุกละมึง กูสร้าง hovercraft มาเนี่ย ที่จริงกูเอา hovercraft ไปก็น่าสนใจดีนะ
เหี้ย
อะไรเป็นจริงวะนะโอ้โห hovercraft เร็วปะวะมึงคิดว่า hovercraft กับ transport อะไรคุ้มกว่าวะ
กูว่า transport อะถ้าถ้ามึงมึงเล่น transport มึงคุ้มกว่าตอนเนี้ยมึงต้องเน้นปริมาณทหารเพื่อยกพลขึ้นบก
งั้นกูว่า transport แล้วกัน
ใช่มึงมึงต้องมึงเอาง่ายมึงมึงต้องมึงต้องไปยึดฝั่งซีกขวาให้ได้เพราะงั้นตอนเนี้ยกูจะสแปมจะไหวปะวะกูต้อง spam battleship มากันให้มึงว่ะ
ตอนนี้ถ้ามันบุกมากูเรามี sniper สี่อันกันบ้านอยู่แค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ตอนเนี้ยเราเราแค่แค่กลัวว่าน้ำเราเราแค่ต้องมาลุ้นว่าน้ำมันจะพ่ายไหมตอนนี้น้ำเราพ่ายไม่ได้
ห้ามพลาดเด็ดขาดเอางี้ดีกว่า <laughs> พูดงี้
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันมีห้าลำได้เฮียกูยังสามลำอยู่เลย
แล้วกูก็ต้อง วางเฮาอีกแล้วกูก็ต้องวาง research ดิพ่อมึง
ไอ้ที่ตอนนี้มันยังดีที่มันยังไม่บุกเราเว้ย
จริงๆมันบอกว่า
ไอ้เฮียไม่ทันขาดคำ
โอ้โห เยอะชิบหายต้อง water mine แล้วแหละ <laughs> ตรงเนี้ย ต้องพึ่ง water mine อย่างเดียวอะพูดเลย
ไอ้เหี้ยมันมันคุมเรางี้เลยว่ะ
อย่างน้อยมันก็ไม่บุกละกัน
ยังดีแม้ว่าตังค์จะหายไป
เฮ้ย
เราต้องทนอยู่กับตังค์เก้าสิบบาทว่ะ
โอ้โหอนาถ
อันนี้อันนี้อันนี้มีเวลป่ะ
มีดิเวลห้าบวกเอง
เท่าไหร่ห้าบวกเจฟมึงฟังกูนะ
จริงๆว่าไง ต้อง
เดี๋ยวจังหวะเนี้ย บ้านมันโล่ง
ต้องเข้าบ้านมานั่นแหละถูก
ใช่ต้องเลี้ยวเข้าบ้านมันเดี๋ยวระหว่างนั้นกูจะแทงให้แต่ก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวรอกู รอกู battleship สี่ลำก่อนอย่างน้อยเหี้ย battleship กูหายไปไหนลำหนึ่งวะอ๋ออยู่นี่ยังต้องอย่างน้อยห้าลำไหวเหี้ยถึงจะอยู่รอดเพราะตอนนี้มันก็มีแค่ห้าลำเหมือนกันแบทอะไม่หกแล้วไอ้เหี้ยขยันทำจังว่าถ้ากับตอนนี้ไม่มีตังค์ทำบกเลยเว้ยนั่นคือข้อได้เปรียบเราใช่เราบุกมันเราชนะชัวร์แต่ข้อเสียคือเราอะต้องฝ่าวงล้อมไปนี้ให้ได้โดยที่เรือไม่แตกเว้ย
เรา คือมึงต้องกันกูสุดชีวิตแค่นั้นแหละ
ซึ่ง ใช่ที่จริงกูมีแผนอยู่นะถ้ากูมีตังค์มากพอ
ตอนนี้ส่วนที่น่าบุกที่สุดคือบ้านมันเลย
ใช่น่าทำ hovercraft แล้วก็ทำ repairman
จะบุกเลยไหมล่ะ
ยัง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 ไม่ไหวไม่ไหวคือตอนนี้มันมีแบทหกลำอ่ะคือถ้าเรือเราพ่ายเรายาก
อืม
เก้าห้าบาทต่อนาทีเลยเฮียรุ่นยากนะ
เราต้องบุกมาแล้วแหละ
สี่ลำเองนะ
น่า research วะ
แลนไม้ไม่น่ารอดไอ้เฮีย
น่า research submarine ชิบหายเลยเฮ้ย
น่า research มันก็ทำแก้มันก็แก้แป๊บเดียวมันก็ทำ เดสมาแก้เจ็บไอ้เฮีย
มันโอ้
เจ็ดลำ
ว่า
เจ็ดลำไอ้เฮีย
เราต้องพึ่ง water mine นั่นแหละ ลุ้นกับไอ้สิ่งเนี้ยถ้า water mine เรารอดเรารอดเลยนะเว้ยแค่นั้นชิวๆอะไรเหรอ
เฮ้ยเจฟ กูว่ากูมีแผนว่ะ
ไอ้เฮียนี่มีแผลอยู่ในหัว
เดี๋ยวกูอ่ะกูจะปล่อยให้มึงหลุดบ้านใช่ไหมมึงหลุดบ้านอ่ะทีเนี้ยเรือกูจะเสียค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็น่าจะมาเล่นตามเรือกองเรือกูต่อกูจะล่อมันมาตรงนี้เว้ย
ตรงไหนจ๊ะ
แล้วกูจะวาง landmine
อ๋อเออมึงต้องล่อแล้วให้กูไป
ใช่รอรอเรือรอแบทกูอีกลำก่อน กูขอแบทอีกลำ
กูว่ากูสร้าง gunboat ไปคุ้มเสริม
อย่างน้อยต้องเอาเรือให้มึงเรือมึงรอด
กูต้องเอา gunboat มาเสริมว่ะ
มึงเออมึงสร้างมึงสร้าง gunboat มึงสร้าง gunboat ไปคุ้มกันดิเออ
ใช่แต่มันกูต้องเอาหมออีกตัวก่อนตอนนี้คือทหารกูจะพร้อมแล้วถ้ากูมีหมออะ
ได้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 ตอนนี้มันยังไม่กล้าบุกไอ้เหี้ยกูว่ามันมี
เนี่ยมันมี ทหาร
landmine ได้เลยกูต้องเปิดให้มึงว่ะ
มันมี submarine ด้วยหนู
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs> มา research กันน่ะโอ้โห
โอ้โหกูถามจริง โอ้โหเหี้ยกูถอยกูต้องถอยว่ะ
สามลำนะจ๊ะ submarine เยอะชิบหาย <laughs> กูต้องเอามาแล้วเพราะว่ากูต้องเอามากันกูต้องเปลี่ยนไปสร้าง submarine ไม่ใช่กูต้องเปลี่ยนมาสร้างนี่แทนเพราะถ้ามันบุกเข้ามาเนี่ยกูตายนี่กูตาย
เหี้ยต้องถอย
อันนี้เรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์แพ้สูงมากมากมากเลยแหละไม่ใช่มากธรรมดามันมาแล้วครับมาพอกับ submarine เลยครับ
ต้องอยากได้เดสว่ะ
ไม่มีครับมีแต่ก็มีอะไรจริงๆแล้วแต่ว่ากำลังสร้างอยู่ไอ้เนี่ยมันจะได้ไหมนะ
ไอ้เหี้ยโคตรแรง
มึงมี battleship อีกอันแล้วมึงจะเอาไปช่วยก็ได้นะ
เจ็บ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 
กูจะเอา เออเออซับ submarine ก็เฮียแล้วมากูพยายามอยู่
เอ้ยมีโอกาสชนะนะมีโอกาสชนะมีโอกาสชนะ
มีโอกาสชนะมีด้วยเหรอวะมันมาหมดใช่ปะ
มีอยู่มีอยู่มาหมดมาหมดมาหมดหลุดเข้าบ้านหลุดเข้าบ้านเลยหลุดเข้าบ้านเลยมาหมดมาหมดแต่ระวัง landmine นะ
อืม
ไปไปไปไล่ยิงไปไล่ยิงไล่ยิงเอ้ยท่าเรือท่าเรือ
เอ้ยมันตามกูมันตามกูมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว ช่างแม่ง
เฮ้ยเอ้ย
ช่างแม่งช่างแม่งกูเร็วกว่ากูเร็วกว่า
ไปไปไปไอ้เจ็บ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  ไปเลยไปเลยกูกันกูกันท่าเรือเองกูกันท่าเรือเอง กันท่าเรือกูกันท่าเรือ
กูเข้าบ้านมันเลยแล้วกัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฮะ
ให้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 นี่แทงให้นี่แทงให้นี่แทง ให้นี่แทงให้มึงให้นี่แทงให้มึง
กูอยู่กูกูบุกอยู่
เอาเลยเลยเอ้ยท่าเรือเราไม่แตกท่าเรือเราไม่แตก
สวยงามมากไอ้หนุ่ม
เดสเดส สวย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 เราเราเราทำดีเราทำดีกองเรือมันหายเยอะอยู่กองเรือมันหายเยอะอยู่
หวังว่านะไอสัตว์แม่งเสือเล่นเล่นจ้าฟอร์ดมันดูซิระหว่างกูกับมันใครจะเร็วกว่ากัน
เจฟฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
มีฟอร์ด มี barrack ด้วย ไม่เป็นไร
เจฟ <chuckles> เดสมึงอะ
ตายแล้วเหรอ
โคตรประโยชน์อะโคตรประโยชน์อะ
กระดาษแล้วเลย
เออสองลำอะเอ้ยตอนนี้เรามีเดสสามลำแล้ว
สวยงามมากไอ้หนุ่ม
เจฟเจฟเอาเดสเอาเดสมึงตามมาเอาเดสมึงตามมา
กูไม่กูคุมทหารอยู่
เอาเดสมึงตามมามาปิดกลาง ตอนนี้กองเรือเราแข็งแกร่งกว่ามันละ
สวยมาก กูยึดกูยึดมันได้นิดนึงนะ
กองเรือเราแข็งแกร่งกว่ามันละเอาเดสเดสตามมา
เดด ดาวมาใช่ปะกูมีเดสสองลำได้ไงเนี่ย
ใช่
เอาไว้ตรงไหนอ่ะมึงมายืนมาดิ
อ่าเอาไว้เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงเอาไว้ตรงนี้นี่นี่นี่เลยระวังระวังระวัง landmine ด้วย
กูตรงเลยกูไม่กลัวกูเก่าพอ <laughs> นี่บาแหลกมึงไร้ประโยชน์แล้ว
มึงเห็นมึงเห็นกองเรือตรงนี้ปะมึงเห็นกองเรือตรงนี้ปะ
เห็นดิ
เจฟ
เอาเข้าเลยเหรอ
เล่นแม่งเลย
จัดไปเชี่ยชนะได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมันออกแล้ว
ดีแล้วไอ้เหี้ยชนะแบบได้ไงอ่ะอันนี้คือพูดตรงๆเลยได้ไงอ่ะ
โคตร genius อะ
เออ เมื่อกี้มึงทำอะไรพวกกูไว้ <laughs> submarine มันโง่ มึงดู
แทงอยู่แทงอยู่
โอเคตรงนี้หมดแล้วบ้านมันเนี่ยมันต้องไม่เหลือซากโดยเฉพาะท่าเรือมันนะโดนกูเล่นแน่
อื้อหือกูบอกเลยมึงช้าไปแล้วเพื่อน
<laughs> มึงไม่สร้างทางบกเองนะ
กว่ากว่าแบนสองลำมึงจะมาถึงอะกูบอกเลยอะมึงโดนพวกกูเล่นหมดแล้ว
<laughs>
ทำลายท่าเรือมันก็ทำลายไม่สำเร็จไงมันไม่กล้ามันไม่กล้าอยู่แรกที่จริงมันอยู่แรกได้
แลกไปได้แล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บชิบหายแล้วเจ็บเอาเดสมึงถอยหน่อย
เดสเดสเดสกูถอยไปไหนอ่ะกูถอยไปนู่นเลยนะ
ถอยมันโดนโดนเล็งอยู่โดนเล็งอยู่
ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยสีฟ้าเข้ามา
เรียบร้อยสีแดงไม่เหลือทหารแล้วถ้าเรือมันแตกหมดแน่ โอเคสวยงามมากไม่มีทหารเหลืออยู่แล้ว
เล่นท่าเรือมันเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เหลืออีกอันหนึ่งกำลังทำลายอยู่มันเสิร์ฟสร้างสองอันไงอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยออกไอ้โง่
ให้รีบทำลายน้ำเงินเลยมันรวยไอเวนนั่นมันรวย
ได้ได้ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันมันยังทำมันมันเอา oil ship ไปเนี่ยเจฟ
อ่ากวนตีนอ่ะกวนตีน
มึงเก่าขนาดนั้นเชียวเหรอ
มาเฮียกูสร้าง fort บ้ากูสร้าง fort แม่ง
อือฮึ ไอ้เหี้ยเป็นไงไอ้เหี้ยไม่จริงมันโง่เว้ยที่จริงอ่ะมันบุกมันบุกแล้วตั้งแต่แรกแต่มันไม่ยอมบุกมันกลัวอะไรไม่รู้
ง่าวไงเฮียกระจอก
เหี้ยบุกมันบุกตอนแรกกองเรือก็พ่ายแล้วไอ้เหี้ยปล่อยไง
น่ากลัวสัตว์เลยอาทิตย์เมื่อกี้
ไอ้ที่ถ้ามึงไม่มีเดสอะถ้ามึงไม่ได้สร้างเดสมาสองลำนะเจฟ
ตาย
แตกไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เฮียกู
เกือบแล้วดีมันกลัวเดสอะสีแดงมันมันมันเล่นดีแต่มันเล่นมันโง่ตรงที่มันกลัวมันกลัว destroyer หนึ่งลำอะเจฟ
แล้วมันก็มี submarine มหาศาล
มันมี submarine สามลำอะแต่มันแต่มันกลัว destroyer ลำหนึ่ง
ง่าวสัตว์
เฮ้ยแต่ landmine กู เอ็ม วี พี นะเว้ยเจฟมึงเห็นสีแดงป่ะที่ตอนแรกมันเสียเลือดอะ
และไม้เดี๋ยวบอสเตอร์ไม้
เรือมันอะ เออ water mine กูอะ ล่อมันล่อเรือมันไปหมดเลยอะ water mine กูเหลือหนึ่งอันอะจากที่กูวางไว้เยอะๆอะ
เจ๋ง โอ้โห ดี
เสียเงินเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ว่ะ
ออกไปแล้วน้ำเงินอะ
เอาออกแล้ว
ออกไปเมื่อกี้
ชิวว่ะชิวว่ะ
จะนาได้ไง
ตึงไง
ตึงจริง
อ่านเกมมาหมดแล้ว
เรียบร้อย
มันอะมันอะเรือมันแข็งแกร่งก็จริงเว้ยแต่มันบกบกแม่งโง่
เออบุกมันโง่จริง
แต่เราอะเรือมันอ่อนกว่ามันนิดนึงอะเรือเรามันอ่อนกว่ามันนิดนึงนิดเดียวจริงๆอะแต่ แต่เราแข็งแกร่งทั้งเราบกเราแข็งแกร่งไง
แน่นอนไอ้เฮียท่าเรือมึงรอดได้ไงเดี๋ยว ไอ้เฮียท่าเรือท่าเรืออาร์มึงหลอน
นั่นแหละไอ้เหี้ยมันกลัวคือมันกลัวอะไรก็ไม่รู้อะ
ไอ้เฮีย
นั่นแหละกูถึงงงว่ามันกลัวอะไร คือมันกลัวอะไรแท้ก็กูนึกว่าจะแตกอยู่ๆมันก็ถอยเว้ยกูไม่รู้มันหลุดโฟกัสหรือมันถอยให้มันหลุดโฟกัสเอง
ไม่ก็มันกลัวที่กูบุกบ้านมันมีแค่ไม่กี่อย่างหรอก
มันไม่ได้กลัวหรอก
เพราะเพราะว่าไอ้จริงนะถ้าแค่มันโดนบุกบ้านยังไงมันก็แพ้แน่นอนเพราะว่าซับมันจะไม่ค่อยจะมีไอ้เฮียเกมที่ซับหายาก ไอ้เฮียทหารกูไปบุกไปเนี่ยตายไปแค่ตัวเดียวเอง
เจฟ เจฟออเดสไม่ทันละ
เนี่ยกูสละชีพไปแล้วเหรอ
เออกูกำลังยิงเรือดำน้ำไม่อยู่เจฟ
เจ็บเลยเหรอ
ทำทำเดี๋ยวกูทำยูโกะดีไหมหรือว่ากูทำสนามบินดี
เออ ไม่มึงทำยูโกะเพื่อนเท่ดิ
เออทำทำยูโกะแล้วก็ไปอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำเครื่องบินอะ
เออเฮียเร็วด้วย
ที่เจฟสภาพกองเรือ <clears throat> สร้าง battleship ไปกี่ลำห้าลำปะ
ประมาณห้าสี่ลำอะที่มึงสร้างอะ แต่ไม่เจอ submarine แต่เฮียพอมึงตาย
ไอ้เหี้ยโคตรพีกอะ
<laughs> มันมาได้ไงอ่ะ
พีกจัดอะ แบบกำลังเกือบเก่งแล้วอะแบบอยู่ๆ submarine มาเปลี่ยนแผนแทบไม่ทันอะ
ไอ้เหี้ยกูจะไปสร้างบ่อสองตัวไอ้เหี้ยกูพลิกเลย
เหี้ย
<laughs> กูพลิกเลย
อ๋อกูรู้แล้วมันมันกลัวคือมันรู้อะว่าเออมันมันไม่รู้หรอกมันก็มันก็แบบมันก็อยากแบบเอาแบบเอาชัวร์ไงอยากชนะเอาชัวร์
ถอยดีกว่า
submarine มาไอ้เหี้ย
อ๋อทำไมมา
แต่มันไม่มีความสามัคคีอะสีแดงมันจะทำ ใช่มันมันไม่มีความสามัคคี
ตอนแรก ตอนแรกอามันชมอยู่เลยไอ้เหี้ยมีความสามัคคี
ความสามัคคีแม่งอยู่ที่ไหนคือแทนที่มันจะมาช่วยตีตีกองเรือให้แตกก่อนแล้วมันค่อยไปไปทำลายบ้านไม่เว้ยแม่งแยกกันไอ้เหี้ยกลายว่าเราแข็งแกร่งกว่ามันอะ
เออมันแยกเรือกัน
ไอ้เหี้ยแล้วแทนที่มันจะเอออยู่ๆมันเอามันเอา submarine แทนที่มันจะมาตีบ้านที่มันเอาไปตีท่าเรือเว้ย
โคตรเหี้ย
กลายว่ากูไปมานั่งหนึ่งกับสีเขียวอะแล้วสีเขียวมันก็กลัวสีเขียวมันก็กลัวกลัวมึงหลุดเข้าบ้านมันก็เลยไม่มีใครสนใจ battleship กูเว้ย
ไอ้เหี้ยลงมาดูสีน้ำเงินดิแม่งเข้ามาแล้วแม่งก็ออกแล้วดูสิ่งที่มันทำเอาไว้ดิสงสัยต้องเอาอาร์เทเรียแหละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
สร้างความลำบาก ห้าหก เอาไอ้เหี้ยอาร์มก็หลุด ไอ้เหี้ยที่พีคกว่าไอ้เหี้ยหลุด ไอ้เหี้ยหลุดหาพ่อ
ไอ้เหี้ยลืม
โอ้โคตรเหี้ย
ลืมดูแบตตัวเอง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูลืมดูแบตตัวเอง
มาไม่มีคนเข้ามามึงน่าจะเข้ามาได้
โคตรเหี้ยแบบกำลังนั่งโวยวายอยู่อะ อยู่ๆดับ
หลุดหาพ่อ
ดับเลย ที่แบบกำลังด่าเลยอะกำลังกำลังด่ามึงเลยอะ
ด่าคุณทำเหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ย
อยู่ๆ เห็นเห็นเงียบอะ
เป็นไงด่า
อยู่ๆเห็นเงียบ
อย่าด่าคนอื่นไอ้เหี้ย
อยู่ๆเห็นเงียบ
เหี้ยกูงงไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งหลุดไปเลย
ไอ้เหี้ย เน็ตแม่งหลุดทั้งดิสเน็ตเลย
เน่าสัตว์ ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยแซด
โคตร จี้ ไอ้เหี้ยโคตรจี้อะแต่เครื่องกูมันมันเหี้ยด้วยไงแล้วแบบยังไง เวลาถ้าแบตหมดอะแม่งต้องรอก่อนสักนาทีสองนาทีอะให้แบตมันขึ้นหนึ่งก่อนอะถึงจะเปิดเครื่องได้
แบตแบตแม่งเสื่อมอีกไอ้เหี้ย
แบตไม่ไม่ได้เสื่อมมันเป็นมันเป็นของเครื่องอะ
ไอสัตว์ระบบแบบนี้กูไม่เคยเห็นด้วย
ระบบเหี้ยมากอะคือแบบถ้าแบบถ้ามึงแบตศูนย์เปอร์เซ็นต์มึงไม่สามารถเปิดเครื่องได้มึงต้องรอให้แบตมึงสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก่อนถึงจะเปิดเครื่องได้
โอ้ยเหี้ยแซดว่ะแล้วหนึ่งอะกูจะกูจะลากยูโกะไปด้วยลากได้เปล่าวะ ลากได้วะ
เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีแม่งก็ disconnect ไอ้เหี้ยกูหามาก ไอ้เหี้ยกูบังคับยูโกะได้
ยูโกะใคร
ยูโกะมึงอะ
เฮ้ยเหี้ยถามจริง
ไอ้เหี้ยกูใช้เรือไอ้เหี้ยกูงงมาก ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงเหี้ย
เหี้ยกูชอบอะกูบงการได้
ถ้ากูอยู่ทีมอื่นทำไงวะ
ไม่น่าหรอกมั้งนะยิงก็อย่าเสือกเล่นอะไรพี่เลนแล้วกันไอ้เหี้ย เพราะกู research artillery มาแล้วยังไงล่ะ
เหี้ยมึง research อันแท็กลี่เลย เข้าไปอันเทอรี่เสร็จนี่ก็น่าหาเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าเสือกอยู่ทีมอื่นไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
กูก็เหนื่อยมีเขายากๆให้กูออก
เออดีมากดีมากอยู่ทีมนั่นแหละดีมาก
ฮะ
<laughs> อยู่ทีมดีแล้วอยู่ทีมดี
ทีมไหนทีม
เออทีมที่ดีอ่ะ
เย่ทำให้กูใจหาย
ก็ดี ดีที่ไปอยู่ทีมนู้นเนี่ย
กลับมาแล้วกูไม่ได้อู
อ้าวไอ้สัตว์เวลเวลกูบะอัพเลยเฮีย
กูเข้ามาปุ๊บเวลอัพเลยเป็นไง
ไอ้เฮียได้นิวสายไฟพ่อมึงตายมึงไม่น่าเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ยกลับมาแล้วกูมีตังค์พันหนึ่งเลยอะ
เอาไหมกูบัวได้นะ
ที่อัตเทอรี่กูยังไม่ได้กดเลย
นั่นแหละอ่ะมึงเอาตังค์ไหมกู
ไม่เป็นไรกูจะทำกองบิน
อืมนั่นแหละเอาเงินไหมกู
แล้วก็อีกห้าร้อยเอาไป
ดีมากดีมาก
เงินกูมีตังค์เก้าสิบห้าบาทต่อนาทีใช่ไหมถ้ากล่าวว่ากูหลุดไปก่อนหน้านั้นก่อนกูหลุดกูมีตังค์ประมาณสองสามร้อยอ่ะ
เจ็ดนาที
ที่กูหลุดไปเจ็ดนาทีเจฟเจ็ดแปดนาที
ก็เฮียเลย
กลับมารวยเลย แล้วคิดสภาพไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เข้ามาก็น่าจะมีตังค์เป็นพันเหมือนกัน
ใช่ซึ่งกูจะทำให้มันไม่มีไง
ง่ายไปวะ
จริงง่ายไปว่ะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่เล่นโง่อะ
มันเล่นโง่อ่ะคือมันมันมันเดินแผนดีหมดเว้ยแต่แค่ในกองแค่แค่ในทางน้ำไง
เกือบเจ๋ง
มันดีหมดมันดีเสิร์ฟมันทำทุกอย่างดีหมดแต่คือมันไม่มีบกเลย
อืมก็คือพูดง่ายก็คือเฮียแหละ
นั่นแหละก็คือเราแบบที่เราเล่นแต่ก่อนเลยไงเจฟ ไม่แต่ก่อนวันก่อนอ่ะวันก่อนอ่ะ
<laughs> เออตอนนั้นเลย
มีดีมีดีมีดีแต่น้ำอ่ะ
มีดีแค่น้ำไม่ใช่ทางอื่นประสบ
บอกว่าให้แค่เวลากินข้าวให้เวลาทำกะเพราก็กินแบบน้ำขลุกขลิกได้ ไปกินมาม่าแห้งก็น้ำขลุกขลิกหน่อยก็ได้
ทำไมต้องอะไรคุกคิกหมดเลยวะ
มาม่าแห้งอ่ะ
เอามา
บกอ่ะแห้งก็บกอ่ะน้ำขลุกขลิกก็มีเหลือนิดหน่อยอ่ะ
มีนิดหน่อยนิดหน่อยเป็นยังไงอะ
ถ้าเจ็ดแปดลำก็ถือว่านิดหน่อยละ
เดี๋ยวเป็นลัมโบ้มึงนิดหน่อย
กองบินประแจล่าเริงพร้อมแล้ว
ผม หัวใจร่าเริงน่ารักจังเลย
เงี้ยวกูถามจริงมึงใช้อ่อนแต่ก็น็อตไอ้เหี้ยกูกลับมาแล้วถ้ามึงยังใช้เฮวี่อยู่มึงกูไม่รู้จะว่าไงนะ
เข้าไปแทงให้หน่อย
ฮะกูเครื่องบินนะ
เออใช่มึงได้เยอะกว่ากูนะมึงอย่าลืม
จัดไป
เอา
สาม
แป๊บหนึ่ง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 ไอสัตว์รีบอะไปเข้าเลย
สอง
มึงระวังนะครับ
กูแบบยิงบังเกอร์ไอ้ห่า
สวยงามครับ ทหารคุณไม่มีอะไรตายเลยครับยกเว้น artillery แบนหนึ่งเหลืออะไรอ่ะมึงจัดการดิ
เวลาใช้
นี่ไงสีเขียวอยู่ตรงนี้ที่บ้านนี่หว่านี่ไงท่าเรือเอาเลยอาม
เหี้ยไอ้เหี้ยท่าเรือ
มึงเนียนมากอ่ะสีเขียวอ่ะเอาเลยอามใช้เป็นประโยชน์ซะ
กูถามจริง เออว่ะไอ้เหี้ยกูลืมท่าเรือตรงนี้ไปได้ไงวะไอ้สีแดงก็ลืมดิเชื่อกู งั้นเรือใกล้พังกันนะไอ้เหี้ยเรือดิฟอะเอาเรือไปดิฟมาก็เลยใกล้พัง
ไอ้เหี้ยไอ้สภาพเรือแต่ละลำไม่เหี้ยมากเลยเฉพาะลำนี้
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วกองเรือกูรอดแล้วก็ปาฏิหาริย์แล้วเจฟจากจากห้าจากไปห้าแม่งรอดแม่งรอดสี่อะคิดสภาพอะแบบกองเรือเสียเปรียบขั้นสุดอะ
ทำได้ไง
กลยุทธ์ดีอะ กูเก่งอะไอ้เหี้ยไปบอกไอ้หมอก่อนดีกว่าให้หมอเข้ามาไอ้เหี้ยเล่าให้ฟัง
มันจะเข้ามาไอ้เหี้ยไม่เข้ามากวนตีนแล้วอ๋อโคตรเหี้ยเลยได้แหละ
อีเอ้ย legendary ว่ะรัสเซีย ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ไอ้เหี้ยกูก็ได้รัสเซีย